อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปริภาณโตปทายะจตุสัทธยุตระสตปัญจทตาธิกานิดเวสังวัชรสหัสสานิอติกันตานิปัจจุปนกาลวเสนะอัสสะยุชมาสัสสะ เอกวีสติมังทินังวารวเสนะปนะวุทวารโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาศาสนยุกาลคณนา สัลเคตภาติ สิริสุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการ จำเดิมแต่การปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรรษา ปัจจุบันณสมัยสุรทินที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมละมาด วันพุธเป็นวันพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่การปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีนัยยะอันพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหลายพึงกำหนดนับด้วยประกาศฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อภิทเรทะกัลยาณีปาปาจิตตังนิวารเย ทันทังหิกรโตปุญญัง ปาปัสสมิงระมตีมโนตีณบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเจริญ สติปัญญาเพิ่มพูนปุญญาบารมีแก่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันนี้เป็นวันพระสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด วันนี้ถูกเรียกได้สามวัน เราเรียกว่าวันออกพรรษา เราเรียกว่าวันมหาปวารณา และเราเรียกว่าวันพระเจ้าเปิดโลกเรียกได้สามอย่าง วันแรกคือวันออกพรรษาเป็นเรื่องของพระสงฆ์พรรษาแปลว่าการฝน ออกการฝนและต่อไปก็จะเป็นฤดูหนาว ฝนจะเริ่มหมดและ ปลายฝนต้นหนาว วันออกพรรษา เรียกว่าวันมหาปวารณาก็คือวันที่พระสงฆ์นั้น ได้อธิษฐานออกพรรษาจะไปไหนก็ไปได้แล้วตอนนี้จะไปปิกที่ไหนไปเที่ยวไหน ไปได้ ไปได้ตลอดปีแล้วทีเนี้ย ในวันมหาปวารณา อันที่สามก็คือวันพระพุทธเจ้าเปิดโลกวันพระเจ้าเปิดโลกวันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้านั้นเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากที่ได้ไปโปรดพระพุทธมารดาเป็นเวลาสามเดือน เสด็จลงมาที่สังกัสสนครพระองค์นั้นแสดงปาฏิหาริย์ให้โลกทั้งสามทั้งสามโลกเห็นกันนั่นก็คือเทวโลกมนุษยโลกและก็ อบายภูมิ เทวดาเห็นมนุษย์มนุษย์เห็นเทวดาและมนุษย์ก็เห็นสัตว์นรกทั้งหลายสามโลกได้เห็นกันด้วยปาฏิหาริย์นั้น นั่นวันนี้อาตมาภาพจะได้นำเอาธรรมะคำสั่งสอนพระพุทธเจ้านั้นมันแสดงพุทธศาสนสุภาษิตที่อาตมายกขึ้นไว้เป็นนิเขปบทเป็นเบื้องต้นนั้นว่า อภิทเรทะกัลยาณีปาปาจิตตังนิวารเย ทันทังหิกรโตปุญญังปาปัสสมิงรมตีมโนแปลเป็นภาษาไทยว่า บุคคลพึงขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตจากบาป เพราะว่า เมื่อคนเราทำบุญช้าทำความดีช้า ใจก็จะยินดีในบาปฉะนั้น โบราณท่านบอกเอาไว้ว่า บุญ คุณความดีเริ่มที่จิต ถ้าเกิดคิดจะทำอย่าหวั่นไหว รีบขวนขวายขณะนั้นในทันใด ก่อนจิตใจ เปลี่ยนแปลง เมื่อห่างบุญ ล่วงกาลเนิ่นนานนัก จิตก็จะตกต่ำพลอยย่ำแย่ ยินดีในบาปยินดีในบาปพลอยผันแปร ยากจะแก้กลับลำมาทำดี ความหมายก็คือว่า คนเรานะถ้าจะทำความดีต้องรีบขวนขวาย เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่รีบขวนขวายในขณะที่ใจเราดี ตัวเราก็จะยินดีในบาป เพราะอะไรเพราะธรรมชาติของจิต มันเหมือนกับน้ำมันจะไหลลงสู่ที่ต่ำน้ำเมื่อมีฝนตกลงมา มันก็จะหาที่ไป มีคนไหนจะเอาอะไรไปกั้นมันก็หาที่ไปจนได้ไม่ไหลไปตามเส้นทาง ลำห้วย ลำธารมันก็ไหลซึมดูดซับลงใต้ดินมันมีทางไปจนได้ นั้นน้ำท่วมมา ไม่ต้องห่วงว่าน้ำมันจะไปไหนถ้ามันไม่ลงดินมันก็ไหลไปตามแม่น้ำ ท่วมบ้าน ท่วมถนน ท่วมเมือง มันก็มีที่ไปของมันสุดท้ายแล้วไม่ว่าฝนจะตกเยอะขนาดไหนสุดท้ายแล้วมันก็มีที่ไปของมันนั่นคือธรรมชาติของน้ำจิตใจของคนเราก็เหมือนกัน ลงสู่ที่ต่ำเสมอความหมายก็คือว่า ภายในใจของเรานั้นมันเหมือนกับสนามแข่ง ระหว่างกุศลจิตกับอกุศลจิตมันจะแย่งพื้นที่กัน คือมันแข่งกันจิตที่ดีกับจิตที่ไม่ดีเนี่ยมันแข่งกันถ้าจิตไหนแข็งแรงก็อยู่ครอบครองพื้นที่ถ้าจิตใด มันอ่อนแอมันก็จะพ่ายแพ้ไปและจิตของมนุษย์ก็มักจะไปสู่ที่ต่ำและมักจะพ่ายแพ้กับจิตที่เป็นอกุศลดังนั้นภายในจิตของเราก็เหมือนกับสนามแข่งนั่นเอง ทีนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เมื่อเรา อยากจะทำความดีก็อย่ารีรออย่ารอช้า อย่าลังเลรีบทำ ภายในจิตของเรานั้นเปรียบเหมือนกับสนาม ชิงชัยระหว่างจิตดีกับจิตไม่ดีนั่นเอง เมื่อจิตเราดีก็ถือว่าเราเป็นโอกาสทองโอกาสทองต้องรีบตักเหมือนน้ำขึ้นให้รีบตัก ถ้าน้ำขึ้นเรารีบตักน้ำก็จะใส นอกจากเราได้น้ำเยอะแล้วน้ำก็จะใส แต่ถ้าน้ำมันลดเราไปตัก นอกจากได้ได้น้ำน้อย อาจจะได้ขี้ตมมาด้วย ดังนั้นโบราณถึงสอนว่าน้ำขึ้นนั้นให้รีบตัก เมื่อเมื่อเกิดกุศลจิตจิตคิดจะให้คิดจะทำ คิดจิตคิดจะสละรีบทำซะเพราะจิตอันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เป็นโอกาสทองของชีวิตเราที่เราจะทำเนื่องเหมือนกันในวันนี้ญาติโยมทั้งหลาย นะ ไม่ใช่ว่าเรามีขาเรามีร่างกายแล้วมันจะมาได้นะ เราต้องมีใจด้วย มีแต่ขาแล้วถ้าใจไม่มามันก็ไม่อยากมามีขาเสร็จแล้วใจอยากมา ขามันก็พามา แต่ถ้าใจไม่มี ถึงมีขาก็ไม่อยากจะมา ดังนั้นใจนะสำคัญมาก คนเราเนี่ยพอใจเมื่อไหร่สุขเมื่อนั้น พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นพอใจในสิ่งที่ตนเองได้ พอใจแล้วเราจะพอแค่นั้นหรือเปล่า เราพอใจในสิ่งที่เรามีเราเป็นเราได้ เราก็หาต่อหา ด้วยความพอใจหาด้วยความสุขที่เรามีต่อไปเพื่อไปเติมไปเพิ่มความดีของเราที่มีนั้นต่อไปไม่ได้หมายความว่าพอใจแล้วหยุดอยู่แค่นั้นนี่ก็คือเรื่องของความพอใจพอใจเมื่อไหร่สุขใจเมื่อนั้น ทีนี้เมื่อใจ ของเรานี้ได้รับการฝึกฝน บ่อยๆเข้าก็เกิดความเคยชินคนเรานั้นเคยชินบ่อยๆเข้าทำอะไรก็จะเคยชินกับสิ่งนั้น โบราณท่านสอนไว้ว่า ระวังความคิด เพราะความคิดจะกลายเป็นความเชื่อ ระวังความเชื่อ เพราะความเชื่อมันจะเป็นกายการกระทำ ระวังการกระทำ มันจะกลายเป็นนิสัย ระวังนิสัย มันจะกลายเป็นโชคชะตาชีวิตเรา นั้นให้ระวังจิตใจรักษาให้ดีเมื่อจิตใจเคยคุ้นเคยเคยชินกับสิ่งใดแล้ว มันก็จะอยู่กับสิ่งนั้นทำประจำประจำประจำกุศลจิตเกิดขึ้นเป็นประจำประจำอกุศลก็เกิดขึ้นยากเข้ามาแทรกยากเมื่อกับญาติโยมตื่นเช้ามาเคยทำใส่บุญทำบุญใส่บาตรเคยทำนู่นทำนี่ประจำประจำจิตเคยเคยชินกับสิ่งนั้นมันมันก็ขาดไม่ได้เหมือนกับบางคนใส่บาตรทุกวันทุกวันเคยชินเคยชินนะจิตใจก็เคยชินกับสิ่งนั้นเหมือนกันพอถึงวันพระก็อยากจะมาวัด ถ้าไม่มาก็กระวนกระวายเพราะความเคยชิน ชินก็คือทำประจำประจำประจำทำบ่อยๆบ่อยๆเข้าก็เกิดความเคยชินคนเคยตื่นเช้าก็ตื่นเช้าประจำประจำคนเคยคนเคยตื่นสายก็ตื่นสายประจำเพราะความเคยชินนั้นความเคยชินนี่มันจะกลายเป็นนิสัย บางคนก็ตื่นบ้างไม่ตื่นบ้าง เพราะความเคยชินแต่บางคนนี่ จะนอนดึกขนาดไหนก็ตื่นเพราะความเคยชินนั้นถ้าเราอยากให้ชีวิตเรานั้นอยู่กับสิ่งใดก็พยายาม ให้มันเคยชินกับสิ่งนั้นทำบ่อยๆบ่อยๆทำบุญนี่ทำบ่อยๆให้มันเคยชินเคยชินแล้วมันจะสละง่ายแต่ถ้าเราไม่เคยชินนะ อย่าว่าแต่สละเลยแค่คิดก็ยังทำไม่ได้แล้ว แต่บางคนนี่ทำประจำทำบ่อยๆให้ให้ก็ง่ายช่วยก็ง่ายอะไรก็ง่ายเพราะอะไรจิตมันเคยชินเมื่อจิตเคยชินกับสิ่งใดก็จะเป็นสิ่งนั้นก็จะเป็น สิ่งที่เราเคยทำประจำประจำนั่นแหละนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ถ้าใจเราเคยชินกับสิ่งใดก็จะเป็นสิ่งนั้นเมื่อใจเรามีคุณภาพ จิตมีคุณภาพก็จะมีสมรรถภาพ เมื่อจิตมีคุณภาพมีสมรรถภาพแล้วก็จะอดทนได้อย่าง อดทนได้อย่างก้อนหิน จิตใจอดทนได้อย่างก้อนหิน ติดดินได้อย่างต้นหญ้า อ่อนโยนได้อย่างสายธารา มั่นคงได้อย่างผาหินเพราะภายในจิตนั้นมีค่า และก็ มี